สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการทำงาน แล้วก็อธิบายการทำงานของเครื่องแบบจำลองเปิดปิดประตูด้วย RFID บันทึกรหัส ด้วย เอส ดี card นะครับผมบันทึกข้อมูลการเข้าออกด้วย เอส ดี card นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นเวอร์ชั่น สอง ครับผมที่มีการอัปเดตการบันทึกข้อมูลที่ละเอียดขึ้นนั่นเองนะครับ โดยของเก่าเนี่ยจะเป็นแค่อ่าเวลาเป็นแค่เวลาอ่าชั่วโมงกับนาทีเท่านั้น แต่ในที่นี้นะครับผมเราได้เพิ่มทั้งวันเดือนปี ชั่วโมง นาที แล้วก็วินาทีนะครับ รวมถึงประวัติการเข้าออกเนี่ยที่เก็บไว้ใน เอส ดี card ซึ่งข้อมูลใน เอส ดี card ตรงส่วนนี้นะครับผมจะเป็น text file ครับ สามารถเปิดดูในคอมพิวเตอร์อ่าทั้งอ่า Windows โอ เอส นะครับผมและรวมถึง Android โอ เอส และก็รวมถึงอ่า Mac โอ เอส ด้วยนั่นเองครับผมสรุปก็คือว่า format ข้อมูลแบบนี้ครับสามารถเปิดได้ใน โอ เอส ในที่หลากหลายนะครับทำให้สะดวกแก่การใช้งานนะครับผมสะดวกที่จะเอาข้อมูลตรงส่วนนี้ไปใช้งานในรูปแบบอื่นๆต่อไปนะครับสำหรับตัวแบบจำลองนี้นะผมก็จะประกอบไปด้วยแผง control นะฮะซึ่งตัว control เนี่ยก็ประกอบไปด้วยเบอร์อ่าตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับผมไมโครคอนโทรลเลอร์ในที่นี้เราได้ใช้เบอร์เป็นเบอร์ของไมโครชิปนะครับผม สิบหก เอฟ แปดเจ็ดเจ็ด นั่นเองนะครับผมโดยติดต่อกับตัว RFID นะครับผ่าน อาร์ เอส สองสามสอง อันนี้ก็คือเป็น RFID รุ่น MIFARE นะฮะ เอส แอล สองห้า บี นะครับผม ศูนย์สองห้า บี นะฮะซึ่งติดต่อแบบ อาร์ เอส สองสามสอง เป็นเลเวลนะครับผมเป็นสัญญาณเลเวลแบบ อาร์ เอส สองสามสอง บวกลบ สิบสอง โวลต์นะฮะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือเป็นรีเลย์ครับไว้สำหรับควบคุมส่วนของมอเตอร์นะฮะเอาไว้หมุนซ้ายหมุนขวาเพื่อทำการเปิดและปิดกลไกประตูตรงส่วนนี้นั่นเองนะครับผม และส่วนที่สามนะที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือตัวบันทึก เอส ดี card ครับตัวนี้เราก็ต้องเขียนคำสั่งเอาไว้สำหรับติดต่อตัวบอร์ด เอส ดี card ตรงส่วนนี้เองนะครับผมรวมถึงบอร์ด อาร์ พี ซี ที่เพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะนะฮะอ่านค่าวันเดือนปี ชั่วโมงนาที แล้วก็วินาทีเอาไว้สำหรับบันทึก log ไว้ใน เอส ดี card นั่นเองนะครับผมสำหรับตัว keypad ตัวนี้เอาไว้สำหรับการคีย์รหัสนั่นเองนะครับสำหรับการเพิ่มเข้ามานี่ก็คือทั้งชั่วโมง นาที วินาทีรวมถึงวันเดือนและก็ปีด้วยทำให้ข้อมูลเนี่ยมีความละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับการทดสอบการทำงานก็มีอยู่ สาม ส่วนด้วยกันนะครับผมก็คือส่วนของการเปิดประตูผ่านสวิตช์ภายในนะครับ อันนี้คือสวิตช์ภายใน ซึ่งถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ประตูก็จะสามารถเปิดได้เลย ซึ่งเอาไว้อำนวยความสะดวกเอาไว้ติดสำหรับด้านในนะครับสำหรับคนเปิดประตูโดยที่ไม่ต้องใช้บัตรนะครับผมนี่เราพอเรากดแล้วปุ๊บนะฮะประตูก็เปิดออกนะครับ แล้วก็หน่วงเวลาแป๊บนึงแล้วก็ปิดนะฮะเรากดอีกทีนึงนะฮะโอเคครับ เวลาประตูก็เปิดแล้วก็ปิดแบบอัตโนมัตินะครับ ส่วนที่สองครับก็คือการกดรหัสออกนะครับ ซึ่งสำหรับรหัสที่เราตั้งเอาไว้นี่คือเป็นรหัสเฉพาะนะครับ ซึ่งคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าทำให้ไม่สามารถเปิดประตูเองได้ครับ รหัสที่ใส่เข้าไปก็คือ ห้าหกเจ็ดแปด นะครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับ ก็คีย์เข้าไปเลยครับผม ห้า หก เจ็ด แปด enter ครับ ก็ welcome ขึ้นมาครับ นะฮะเอาใหม่ครับ ห้า หก เจ็ด แปดนะฮะ เตอร์ครับ ครับผมตรงส่วนนี้นะครับนอกจาก เปิดปิดประตูด้วยระบบ manual แล้วนะครับเราก็ยังมีเปิดปิดประตูแบบใช้บัตร RFID ตัวนี้นะครับแล้วบัตร อาร์ เอฟ ตัวนี้ ไอ ดี ตัวนี้ครับก็จะถูกบันทึกรหัสที่เราป้อนเข้าไปนะครับซึ่งรหัสตัวนี้ก็จะถูกบันทึกอยู่สองส่วนก็คือว่าในบัตร RFID นะฮะแล้วก็ในส่วนของ EEPROM Microcontroller นะฮะซึ่งตรงส่วนนี้ครับถ้าเกิดว่าอ่านรหัสจากบัตรใดแล้วเนี่ยมันตรงกันครับประตูก็จะเปิดนั่นหมายความว่ามีการบันทึกรหัสไว้ในตัว EEPROM ของ Microcontroller นั่นเองนะครับ ในที่เราจะเอาบัตรเนี่ยลองทาบเข้ากับตัวเครื่องอ่านก่อนนะครับจะเห็นว่าเมื่อทาบแล้วเนี่ยจะขึ้นมาเป็น false นั่นแสดงว่ารหัสเนี่ยยังไม่ได้ถูกบันทึกเข้าไปนะเอาใหม่นะครับทาบปุ๊บ ก็เป็นรหัสออกมาเป็นรหัสบัตรที่บันทึกเอาไว้ค่าครั้งก่อนนะครับแต่ว่ามันไม่มีในไมโครคอนโทรลเลอร์มันก็เลย false แล้วก็ไม่สามารถเปิดประตูได้นั่นเองครับอันวิธีการของเราก็คือกด enter หนึ่งครั้งครับแล้วก็จะเป็น admin ไอ ดี ซึ่ง admin ไอ ดี ตัวนี้จะเป็น ไอ ดี ค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับเอาไว้สำหรับว่าสำหรับ ผู้ที่สามารถบันทึกรหัสบัตรเข้าไปใหม่ได้นั่นเองนี่ที่นี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ครับแล้วก็กดหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ครับรวมถึง enter ครับปึ๊บแล้วเราก็ใส่ ไอ ดี ของบัตรที่เราต้องการใส่เข้าไปก็คืออย่างเช่นเจ็ด แปด เก้า หนึ่งนะฮะผมก็ enter อีกครั้งแล้วก็ทาบบัตรตรงนี้เข้าไปยังเครื่องอ่านนะฮะปึ๊บตัวเครื่องอ่านก็จะเขียนข้อมูลไปยังบัตรนะครับผม โอเคครับ save complete นี้ปึ๊บ ถ้าเราแช่บัตรเอาไว้นะครับประตูก็สามารถเปิดได้นะฮะ แล้วก็ปิดตามปกตินะฮะ ก็ขึ้นโอเคไปนะครับผม นะฮะนี้ถ้าเกิดว่าเราทาบบัตรตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเป็นสถานะ out นะครับเมื่อกี้ in เข้าไปแล้วนะครับ out ก็เปิดประตูครับ ก็รอสักครู่ประตูก็จะปิดอัตโนมัตินะฮะ ถ้าเกิดว่าเราทาบ รหัส in เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็จะเป็น in ครับ จาก out เมื่อกี้นะครับ อ่าฮะอันนี้เครื่องก็สามารถทำงานได้อย่างปกติโดยไม่มีอะไรผิดพลาดนั่นเองนะครับผม ซึ่งนอกเหนือจากนั้นแล้วครับข้อมูลไฟล์ log ที่ทำการเก็บข้อมูลตรงส่วนนี้ก็จะเป็นการบันทึกประวัติการเข้าออกว่าเป็น ไอ ดี ไหนเป็นเวลาเท่าใดแล้วก็สถานะอะไรสถานะอะไรนะไม่ว่าจะเป็น in หรือ out นะครับในที่นี้เราจะลองถอด เอส ดี card ตรงส่วนนี้เข้าออกมาอ่านทางคอมพิวเตอร์แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราก็ปลดแหล่งจ่ายไฟออกก่อนนะฮะ แล้วเราก็ลองถอด เอส ดี card มาเพื่ออ่านกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ โอเคครับ ตรงส่วนนี้ครับเราจะลองเสียบ เอส ดี card ว่าจะเป็นไฟล์ text แบบไหนนะฮะกับคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะลองอ่านไฟล์ text ใน เอส ดี card ดูนะครับว่า จะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะฮะที่เราได้เขียนโปรแกรมเอาไว้นะฮะ ปึ๊บอ่า นี่นั่นเองนะครับผมเมื่อกี้รหัสใหม่ก็คือเจ็ดแปดเก้าหนึ่งนะฮะ แล้วก็จะทำการใส่ รหัสเข้าไปตัวใหม่แล้วนะก็คือเจ็ดแปดเก้าหนึ่งแล้วก็วันที่บันทึกคือวันที่ยี่สิบเดือนสามปีสองพันสิบสี่นะครับเวลา บ่ายสามแล้วก็ตามด้วยวินาทีตรงตรงส่วนนี้นะครับผม อ่าครับ ซึ่งก็จะเห็นว่าไฟล์ text ตัวนี้สามารถอ่านได้กับระบบ โอ เอส หลากหลายเพราะว่าเป็นไฟล์ text นั่นเองนะครับผม ครับผมวันนี้ผมขอจบ การนำเสนอ เครื่อง RFID เปิดปิดประตูนะครับ อัตโนมัติครับ แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ